หมานหมานครับตัวที่สองใส่งามๆเลยครับนั่นน่ะ มาถึงไม้แรกแล้วครับนั่นน่ะ เห็นรอยอยู่ครับตัวใหญ่แต่ว่า ถ้าเบิ่งตัวใหญ่ๆรอย ขึ้นไกลแห้งครับนั่นน่ะ ตัวใหญ่อยู่แต่หากขึ้นไกลครับ ปลานิลไม่รู้โดนเปล่า เอาโดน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  โดนครับนั่นน่ะ เวละ ติดรากบัวโอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว โดนโดน ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เห็นล่องมาลึกๆขาวๆซัดเลย โอ้ กิโลกว่า โอ้ผอมจัง ป้าผอมน่ะนะเอ้ย ตัวแรก โดนเปล่า ใหญ่ปะ โอ้ นี่ครับนานาปะ เดี๋ยว เขากลางตัวเลย เกือบโลครับนานาหรือว่าโลกว่ากับบุหู ขออยากจะปลาเป็น คุณฟานหยอดดิพุ่นนี่ครับใส่ปลา น่าจะกิโลน้อยๆครับ ตัวแรกมากแล้วครับนั่นน่ะ มามาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแล้วก็ไปเผาต่อครับผม ปลาลอยดีอยู่ครับไป ตามกันต่อครับผม ไปตามกันต่อครับนั่นน่ะ บักเอวยาวเขาจัดการแล้วครับหนึ่งตัว ขึ้นยางกันต่อครับ โดนโดนโดน โดนครับนั่นนะโดนโดนโดน เอาหลุด เอาบหลุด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 โดนโดน นินนิน มาซ้ำให้ผมหน่อยมาพี่มา มัน มันจะหลุดแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมซ้ำเองก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตซ้ำก่อนเดี๋ยวผมซ้ำเองก็ได้พี่ ใช้ได้อยู่แปดเก้าขีดมั้ง ลงไปพูดก่อน แม่งเอ้ยเปียกแต่เช้าเลย โดนเปล่า ใหญ่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับนั่นน่ะ เมื่อยครับนั่นน่ะ นี่ครับตัว เทียบกับกระบอก อาจจะประมาณกิโลหนึ่งได้ โลหนึ่งโลสอง นี่ครับนั่นน่ะ ยิ่งเขายิ่งเขาหัวครับซ้ำเดี๋ยวเขาโต นี่ดอกซ้ำ นี่ครับหมานหมานครับตัวที่สองใส่งามๆเลยครับนั่นน่ะ เมื่อยเดี๋ยวไปตามกันตัวครับว่าจะมีตัวที่สามบ่ ไปครับผมขออยากเก็บปลาคนนั้นน่ะ นี่ตัวแรกครับ ไปครับ ตามกันต่อครับนั่นน่ะ หึ โอ้ยพี่ขึ้นอย่างนั้นก็มุดสิลูกพี่ เห็นไกลๆตัวนึงครับมุมใหญ่หน่อย มาแล้วนะ มาไม้ไหมแล้วครับผม หมองเก้าแล้วครับแต่ว่าเปลี่ยนหมองยืนหมองนั่งไหมครับ เป็นบึงบัวครับ เดี๋ยวมาเฝ้าติดตามมึงครับว่า สิมีตัวขึ้นให้เขายิงบ่ หมองยิงค่อนข้างไกลครับระยะประมาณสิบ สิบเมตรได้ คันต่ำมีเจ็ดเมตรครับระยะนี้ประมาณหกเจ็ดเมตรระยะนึงสิบเมตรหมดเลยครับ ถ้าว่าลอยก็อาจจะได้ยิงอยู่ แต่ว่าคันเลิกๆแน่ ก็อาจจะยิงยากครับนั่นน่ะ ฝากติดตามรับชมนะครับไปตามกันต่อครับผม อุ้ยปลากระบอกไซส์สวยจัด
ใหญ่เลยแหละ นี่แหละที่ต้องหายิงได้ ดูให้มันไปเสียงเดียวกัน
ไปไหนหมดแล้ววะ นี่นี่ตัวเล็กอยู่นี่ตัวใหญ่หายหมดแล้วนู่นนู่นนู่นตัวใหญ่อยู่นู่น นู่นนู่นตัวนู่นใหญ่ มาแล้วมาแล้วตัวเล็ก
เห็นแค่ได้เข้าคู่
อุ้ยพี่ ตัวเดียวก็รู้แล้ว เขาคู่ยากเกินยิงปลากระบอกอะ
มีอีกไหม
นู่นนู่นนู่นตัวนู่นไกลๆนู่น เดี๋ยวรอให้มันให้มัน อยู่ในระยะเหนียวไกลก่อน โอ้ยข้ามหมดเลย โดน ตัวใหญ่หรอกครับ พันโยนมันยิ่งแล้วทั้งคุณ ตัวใหญ่ไปใส่เบิด นี่ครับ หลังจากที่เราขายสองตัวนั้นได้นี่ตัวแรกครับ มาเพิ่มมันมาเพิ่มปลามาเพิ่ม นี่ครับนั่นนะ ใส่บัวใหญ่หรอครับเดี๋ยวตามกันต่อเลยขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม โดนครับ บ่ใหญ่เบิ่งในน้ำใหญ่ๆ ใส่ขีดสองขีด วางก่อน นี่ครับนั่นน่ะ ในนี่ลองปาล์มเขาเจ้าเนาะแต่ว่าในนี่มันเป็นคลอง ยิ่งคลองข้างลองปาล์มครับนั่นน่ะใส่ โคตรเลิกครับมา กดไต่พื้นเลย มานมานครับผม ตามกันต่อครับ พอที่ได้ใส่ไงบ่มานี่โอ้เขาได้ไปแล้วสองตัว แต่ว่าขายแล้วครับอันนี้ ยิงไม้ มายิงไม้ได้สองตัวแล้วครับ ตามกันต่อครับนั่นน่ะ เอาโดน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 แล้วครับ โดนแล้วนั่นน่ะ โอ้ยโดนเต็มๆครับ มันใหญ่ปันไหน เฝ้าอยู่มันแลนไปแลนมาแลนไปแลนมาอยู่ครับนั่นน่ะ หมูมันห่วงเอียงน่าจะห่วงหลุม ใส่ประมาณสองสามขีด สองขีด โดนครับโดน นี่เข้ากลางตูครับนั่นน่ะ แลนวนไปวนมาอยู่เลิกๆมองนี่ ตัวนั้นไปกับไล่นี้ตัวนี้มากกับไล่นี้ เห็นแดงๆครับข้างซัดเลยครับ ตามมาโตครับนะฝนกับสีมาแล้วโอ้ยไปหาลูกฝนก่อน นี่ครับนานาปลา นี่ของเฮาครับหลังจากขายต่อตามตัวนั้นได้สามตัวได้แกงหนึ่งครับนานา ฮะ อันนี้ของพานยอดครับ ของเราก็ขายคือกันเมื่อเช้านี้ละกะนี่เรามาได้ใหม่ครับหมานอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าตัวครับนานา นี่ครับ ค่ำแล้วครับนี่ครับอุปกรณ์เฮา ครับนานาสำหรับมื้อนี้คงที่มีเพียงส่ำนี้ครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่เขามารับชมทุกท่านครับมื้อนี้อาจจะประมาณวันใดเดี๋ยวแก่ตัวใหม่พี่หนาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับนั่นน่ะจังสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆทั้งจากทางช่องครับ จะได้ก็ฝากติดตามอีพี่หนานำว่าเฮาสิมาแก้แค้นได้สำเร็จบ่ สำหรับมื้อนี้ก็คงสิมีเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ